กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ทิดแดงคนไข้คุยและข่าวทางช่องตามติดชีวิตอีสาน นำพาพี่น้องมาเบิ่งข้อมูลแนวทางปู่สารคามดับตามสูตรบนล่างของเพิ่น นะครับพี่น้องถามเขามาหลาย นะครับ ดับตามสูตรบนล่างของปู่สารคามงวดที่ผ่านมานี่หลุดเด้อพี่น้องเด้อ หลุดทั้งข้างบน หลุดทั้งข้างล่างนะครับข้างบนนี่รู้สึกว่าสิเป็นหกห้า ก่อนหมู่เลยนะครับ แล้วก็ส่วนว่าข้างล่างนี่ก็หกสามก่อนหมู่เลย ปู่เพิ่นก็ว่าอยู่มันบ่มีอีหยังแน่นอนเด้อตามสูตรสูตรมันมาจังสี่ก็เอาสู่เบิ่งจังสี่ว่าซั่นพี่น้องก็พิจารณาก่อนที่สินำไปใส่เด้อนะครับเว้าพื้นว่าเลขดับนี่มันก็มีประโยชน์อยู่ดอก ประโยชน์ก็คือคันมันดับอยู่นี่มันสิให้เฮาประหยัดต้นทุนพี่น้องนะครับแทนที่เฮาสิโดดบึ้มใส่คักๆเฮาก็สิได้ลดลงเหลือน้อยๆจังซี่แหมนะครับพี่น้องครับแต่ว่าในขณะเดียวกันประโยชน์หลายนี่ก็มีโทษคือกันโทษจังใดว่าติโทษก็คือจังงวดที่ผ่านมานั่นล่ะพี่น้อง คันหลุดมานี่ก็เฮ็ดให้เฮาเสียโอกาสเนาะนะครับ แทนที่สิได้ก็บ่ได้ก็ย้อนเพิ่นว่าหลุดจังซี่แหมแทนที่สิได้หลายก็ได้น้อยก็ย้อนว่ายอมลงพระเจ้าว่าบ่มาจังซี่ล่ะนะครับ พิจารณาเบิ่งคักๆก่อนนำไปใส่เด้อนะครับสำหรับงวดนี้ หลุดตามหลุดตามสูตรของปู่สารคามนะครับข้างบนนี่ดับจังซี่เด้อพี่น้องครับย้ำว่าเป็นการทำนายตัวเลขทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังพี่น้องผม ข้างบนครับดับตามสูตรมีเจ็ดแปด แปดเก้า เก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสอง สองสาม สามสี่ สี่ห้า ห้าหก แล้วก็หกเจ็ดนะครับนี่คือดับ ข้างบนของเพิ่นนะครับพี่น้อง ในนี้ก็สิมี บ่มีโตดังเป็นพิเศษนะครับเท่าที่ทิดแดงเบิ่งเนาะนะครับ ว่าที่ผ่านมาหลายสำนักหลายอาจารย์ที่ดับเพิ่นดังๆนี่ก็เพิ่นก็ กระดับตรงกันเนาะหกห้าหกสามหกนี่ดับนะครับก็ ปรากฏว่าหลุดหลายสำนักหลายอาจารย์อยู่นะครับว่าเพิ่นเลขดับนี่ ก็คือจังปูเพิ่นว่านั่นแหละนะครับบ่มีอหย่างแน่นอนทิดแดงเอ้ยว่าซั่น นะครับถัดมาเป็นดับล่างพี่น้องครับ ดับล่างตามสูตร เจ็ดหก แปดเจ็ด เก้าแปด ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง สามสอง สี่สาม ห้าสี่ แล้วก็หกห้านะครับอันนี้เป็นดับล่างดับล่างงวดที่ผ่านมากกระหลุดพี่น้องครับหกสามนี่ ขึ้นก้อนหมู่เลยว่าซั่น เอาพิจารณาก่อน นำไป ใส่เด้อนะครับกราบขอบพระคุณ พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับคลิปนี้ก็ได้ พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ